ทุกคนจะเข้าถึงได้ด้วยความเพียร ด้วยความขยัน แล้วก็ถูกหลักวิชา คนที่ทำไม่ได้ก็มีสองประเภทนั่นแหละ คนตายกับคนบ้า เราก็สูญเสียระบบประสาทการรับรู้ไปแล้ว คนดีๆอย่างเราซึ่งเข้าใจเป้าหมายชีวิต ถ้าตั้งใจทำกันจริงๆแล้วก็ต้องได้ แต่คนอย่างเราไม่ได้แล้วใครจะได้ล่ะในโลก เพราะเราเป็นผู้มีบุญ ที่สั่งสมกันมาอย่างดีแล้ว จึงเมื่อได้ยินได้ฟังมีกุศลศรัทธา ได้มาปฏิบัติ ถ้าทำถูกหลักวิชาและขยัน มีสติสบายสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกต ก็จะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอน จะได้ลดละความเพียร อย่าได้ท้อถอย อย่าได้เบื่อหน่าย เพราะนี่คืองานที่แท้จริงของเรา เป็นกรณียกิจ เป็นกิจที่จะต้องทำให้มันถูกวัตถุประสงค์ของการเกิดมาเป็นมนุษย์